สวัสดีค่ะ อันนี้เป็น vlog การแต่งหน้าครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันนะคะว่าแต่งออกมาแล้ว finish look จะเป็นยังไงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ อันดับแรกอันนี้คือบำรุงผิวมาแล้วนะคะ ใส่ครีมบำรุงแล้วก็ครีมกันแดดเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะมาลงรองพื้นค่ะ แล้วแต่นะคะว่าจะใช้ยี่ห้อไหนค่ะ อันนี้ที่ใช้เพราะว่ามันไม่ได้หนักหน้ามากนะคะ มันจะเบาๆ ใครจะใช้มือใช้แปรงหรือใช้ฟองน้ำก็แล้วแต่เลยนะคะ กดๆไปเลยค่ะ ลงไปหนึ่งชั้นก่อนนะคะ อันนี้นอนเมื่อคืนนอนดึกสิวขึ้นเลยค่ะเนี่ย ค่อยๆเติมนะคะ จะไม่ลงทีละเยอะๆนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้รองพื้นเป็นคราบค่ะ เราจะแต่งหน้าดีหรือไม่ดี เนียนหรือไม่เนียนสวยหรือไม่สวยเนี่ยมันอยู่ที่การลงรองพื้นนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือจะไม่ได้ถึงกับปกปิดเท่ารุ่นฝาดำนะคะ ลองดู แต่มันก็คือให้ความเป็นผิวนะคะนี่ ยังเห็นจุดด่างดำเห็นรอยอยู่นะคะนี่ แต่เราชอบนะ เพราะว่ามันใช้ได้ทุกวัน เราจะใช้ลิปสติกนะคะ ในการทำตาแก้มทีเดียวเลย นี่นะคะ เพราะว่าเราต้องการให้มันเป็นความธรรมชาติแล้วก็ติดทนนะคะ เพราะว่าลิปสติกตัวนี้มันเป็นเนื้อ matte ปัด ปัดออกหรือปัดเข้าก็แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะคะ แต่เราแบบเน้นความเร็ว อันนี้มันฝั่งเนี้ยมันอยู่ในร่มนะ มันก็อาจจะ อ่า นี่ไง ปัดไปประมาณนี้ค่ะ ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง เอาเข้มๆไปเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทาแป้งอยู่แล้วนะคะ เติมไปเลย นี่ใส่ไปเลย เราจะเอาสีเข้มลงที่ปลายตานะคะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้มันจะมีกระดูกอะค่ะ พยายามทำให้มันเป็นตัว วี เน้นๆนะคะ มาตรงกรอบข้างล่างนิดนึง อันนี้ก็เกลี่ยไป อันนี้คือแสงธรรมชาตินะคะ ข้างนอกก็คือ มืดครึ้มค่ะ ไม่รู้วันนี้ฝนจะตกหรือเปล่านะ เพราะว่า ตั้งแต่มานี่คือตกตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ แล้วก็มาลงแป้งฝุ่นนะคะ เพราะว่าไม่ชอบให้มันแบบเหนียวๆ จะใช้แป้งฝุ่นตัวนี้นะคะนี่ คลิวเพลสค่ะ สำหรับรองพื้นกับแป้งฝุ่นเนี่ย มันจะมีความเป็น glitter นิดๆนะคะ มันจะเล่นแสง เนี่ย เนื้อเขามันจะมีความแบบ เล่นแสง ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะคะนี่ เวลามันเจอแดดอ่ะ มันจะมีความแบบ แวบๆแวบๆอะค่ะ วาวๆนิดๆ รองพื้นค่ะ เราจะใช้กดๆเอานะคะ เราจะไม่ปาด เพราะว่ามันจะเป็นคราบ เราจะลงที่ใต้ตาก่อน เห็นไหมว่ามันออกสีมาแล้ว เดี๋ยวมันจะ ตอนแรกอาจจะดูขาวไปนะ เดี๋ยวพอไปสักพักหนึ่งอะ เดี๋ยวมันจะเข้ากับผิวเรา เห็นไหม เห็นไหมที่เราลง ลิปสติกไปค่ะ เนี่ย มันไม่ ไม่ มันไม่ค่อยเห็นแล้วเวลาเราปัดแป้ง แป้งไป แต่ระหว่างวันเดี๋ยวแป้งมันลอกออกอะค่ะ แล้วเดี๋ยวแก้มมันจะเป็นแบบชมพูละเลื่อ เวลาถ่ายรูปมามันจะได้เห็นสี มันจะได้หน้าเราจะได้ไม่ซีดมาก อันนี้เราจะเขียนคิ้วที่หลังนะคะ เพราะว่าเรา เราคิดว่าการเขียนคิ้วที่หลังเนี่ย มันจะทำให้คิ้วหลุดช้าลง เพราะว่าแป้งนะมันไปกบคิ้วใช่ไหม เวลาเราเขียนไปอ่ะ มันจะทำให้แห้งแล้วก็ติดทนนาน ถ้าเขียนไปเลยเนี่ย รองพื้นมันยังมีความมันอยู่อ่ะ มันอาจจะหลุดลอกง่ายนะคะ ระหว่างวัน กดๆค่ะ ตรงไหนของเราที่มันหลุดบ่อยก็เน้นตรงนั้นนะคะ กดๆไปเลย อันนี้จะไม่ค่อยเป็นคนที่ไม่ค่อยเติมหน้าระหว่างวันนะคะ จะติดแต่งให้มันเสร็จไปเลยครั้งเดียว ตอนนี้ขออนุญาตปาดไปเลยเนาะ เพราะว่า เร็ว เราไม่ได้ใส่เสื้อตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเสื้อ จริงๆอ่ะ ถ้าเราใช้แป้งสองเบอร์ได้มันก็ดีนะคะ คือเอาสีเข้มอ่ะไว้ตรงนั้นเนี่ย ช่วง ปลีกจมูก แล้วก็โหนกแก้ม กรอบหน้า มันจะทำให้เห็นกรอบหน้าชัดขึ้น แต่นี้คือเราไม่ได้แบบ ซีเรียสอะไรมาก ใช้ไปเลยสีเดียว ก็เอาสีสว่างนะใส่ตรงนี้ค่ะเนี่ย เนี่ย แต่อันนี้ใช้สีเดียวนะ เพราะว่ารีบ มาแต่งตากัน อันนี้ใช้เป็นพาเลตของศิวนานะคะ เห็นไหมเอ่ย ค่ะ มันจะเป็นเนื้อแบบออกครีมครีม เนี่ยค่ะ มันจะเป็นเนื้อครีมครีมนะ มันจะไม่ได้แบบเป็นผงๆ ชอบนะ เพราะว่ามันติดทน ของเราอะติดยันเย็นเลยนะคะเนี่ย แล้วข้างในก็จะเป็น บลัชออนสีส้มกับเป็นโทนส้ม มันจะมีหลายโทนนะ เห็นบางอันก็เป็นสีแบบชมพู แล้วแต่คนชอบเนาะ อันนี้เป็นส้มกับน้ำตาล เราเอามาปัดกรอบหน้าได้ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกเนาะอันนี้ อ่ะ เราจะใช้สี สีนี้ค่ะ สีที่สองอันนี้นะคะ เรามาใส่กลางตา นิดๆพอเพราะมันออกส้มเนาะ กลางตาไล่มาจนสุดนะ แล้วก็สีสุดท้ายเป็นแบบออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะนี่ เน้นตรงปลายๆค่ะ อันนี้อาจจะเข้มไปนิดนึง แล้วก็ใต้ตานิดนึงค่ะ เหลือปล่อยมันนะคะ แล้วก็ให้มันฟุ้งๆค่ะ มันจะมีกระดูกอยู่ตรงนี้เนาะ เบนไป มันจะได้มีความลึกของเบ้าตาเรา อันนี้ตัดจัดมากเลยนะวันนี้ ควรที่จะมีทิชชู่ติดไว้นะคะ จะได้เอา เอาที่มันเลอะเนี่ย เช็ดมือได้ จะได้ไม่เปื้อนเสื้อผ้า เราเก็บรายละเอียดนะคะ ตรงไหนที่มันดูยังไม่ฟุ้ง ฟุ้งคือเบอร์เบอร์ ขอบมันจะเบอร์เบอร์ค่ะ อันนี้มันฝั่งนี้มันอาจจะดูเข้มเพราะว่ามันแสงนี่ อ่ะ เอาแสงลบให้ เราจะมาปัดแก้มกันนะคะ ใช้เป็นของ Q Paste ค่ะ เบอร์ ศูนย์เจ็ด นะคะ Kelsey Love ค่ะ นี่สีจะเป็นออกแบบ ไม่ได้ชมพูแป๊ด ไม่ได้ส้มแป๊ดนะคะ ก็จะใช้กับแปรงหัวแบบนี้นะคะนี่ ปัดไปแล้วก็เอาผงผงออกนิดนึง เพราะว่าเราต้องการให้ตรงเนี้ยเข้ม ตรงเนี้ยไม่ต้องเข้มมาก เพราะว่าเราเป็นคนมีโหนกแก้มนะคะ จะลงไปเยอะๆเลยนะ เพราะว่าเหมือนอย่างที่บอกก็คือไม่ชอบเติมหน้าระหว่างวัน นี่ค่ะ จริงๆมันก็ไม่ค่อยดีนะ เพราะว่ามันย้อนรูขุมขน ตรงนี้หน่อยถ้าใครมีสองสีอ่ะเหมือนเดิมอ่ะ สีเข้มสีอ่อนไล่ไปตรงนี้เข้มตรงนี้อ่อนก็จะเป็นมีมิติ เห็นไหมคะ เราก็จะได้แก้มแบบชมพูนิดนึงเพิ่มอีกนิดนึง บอกแล้วว่าเราชอบให้มันเข้มๆต่อไปเราจะมากรีดตากันนะคะ ด้วยตัวนี้ค่ะ บาวอิดของน้องฉัตรนะคะ เห็นไหมเอ่ย มันจะมีสองหัว คือฝั่งนี้จะเป็นเหมือนอายแชโดว์ เป็นอายแชโดว์นะคะ มาเขียนตาได้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอายไลเนอร์ค่ะนี่ เป็นหัวแบบเมจิกแบบนี้ เขียนง่ายนะคะ อันนี้ใช้มานานแล้วนะคะ นี่ยังไม่แห้งเลยไม่ต้องไปซีเรียสเนาะ เพราะยังไงมันก็ไม่เคยเขียนเท่ากันอยู่แล้วนะคะ นะคะ ก็ตรงปลายก็ให้มันแหลมๆ มันจะได้ดูเฉียวๆ เห็นไหม เรามาเขียนคิ้วกันค่ะ เนี่ยใช้ของนี้ค่ะ ซื้อจากในเซเว่น ติดทนนะ กันน้ำด้วย ส่วนตัวคิดว่ามันกันน้ำนะคะ ซื้อจากในเซเว่น ไม่แพงด้วย เนี่ย ตอนนั้นผมเป็นสีดำก็จะใช้อันนี้มา อันนี้ผมแบบ ออกอันนี้แล้วนะ เริ่มออกดำแล้วก็เลยเลือกเป็นสีเข้มเนาะ เพราะว่าถ่ายรูปมาชอบให้มันเข้ม แต่ถ้าคิ้วเข้มมากๆมันก็จะดูดุนะคะ มันจะเป็นหัวแบบใหญ่ๆแบบเนี้ย เห็นไหมเอ่ย ถ้าเรากันคิ้วอ่ะ มันก็จะเขียนได้ง่ายกว่าเนาะ เพราะว่า อย่างเราเนี่ย เราขนคิ้วยาว ตอนที่ไม่กันอ่ะมันรกมาก อันนี้กันแต่เราก็คือลืมตัดขนคิ้ว มันก็เลยยังยาวอยู่ ประมาณนี้เนาะ นี่ ปลายแหลมๆเนี่ยค่ะ วัดประมาณนี้เนี่ย อันนี้คือฝั่งที่เขียนนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นแปรงแบบนี้ ยีไปก่อนค่ะ เอาตรงนี้ให้มันฟุ้งๆ นี่ค่ะ เรียกว่าเป็นการจัดระเบียบคิ้วดีกว่าเนาะ เนี่ยเป็นคนข้างนี้ไม่ค่อยชอบเลย เห็นไหมคะ ถ้าเกิดคุณไม่ตัดขนคิ้วคุณก็จะเป็นเหมือนดิฉันค่ะนี่ ลืมนะคะ กันคิ้วแต่ว่าลืมตัดออก เดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกให้ นะคะ แล้วมาปัดขนตากันค่ะ อันนี้เป็นของ ของจีโน่นะคะ เมื่อก่อนเห็น บิวตี้บล็อกเกอร์ หลายท่านรีวิวนะคะ ว่ามันดี เราก็ไปซื้อตาม แล้วมันก็ดีจริงๆค่ะ ถูกและดี บอกไว้เลยนะ ไม่แพงด้วย ซื้อมาหลายปีแล้วค่ะ จำไม่ได้แล้วว่าราคาเท่าไหร่ ก็ทำอย่างนี้นะคะนี่ แล้วก็เอาเนี้ยยัดเข้าไป ไล่จากโคนค่ะ จนถึงปลาย ระวังนะ ถ้ามันตื้นจัดอะ มันจะไปหนีบเนื้อนะคะ เห็นไหมว่าขนตาเรา ยาวขึ้นแล้วก็งอนขึ้นนะคะ เห็นไหมเอ่ย ปัดมัสคาร่าค่ะ อันนี้ใช้เป็นของเมบารีนนะคะนี่ จริงๆอ่ะ ไอ้ที่เราชอบใช้อ่ะ ที่มันงอนแล้วก็มันอยู่ทนอ่ะ มันจะเป็นคล้ายๆแบบนี้แหละ แต่มันไม่ใช่แบบนี้ มันจะเป็นสีดำ สีดำแบบนี้แหละค่ะ แต่ว่าโลโก้มันจะไม่ใช่แบบนี้ แล้วก็ปัดไปเลยนะคะ เน้นที่โคนก่อนเนาะ ถ้าต้องการให้มันยาวก็เน้นปลายนะคะ มันก็จัดเรียงช่อให้มันสวยๆ เสร็จแล้วค่ะ เราไปเริ่มอันต่อไป ขนตาล่างด้วยนะ อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่เห็นไหมคะ เราใช้ลิปสติก ของเมบาลีนค่ะ ตัวนี้ ติดทนมาก อันนี้คือพี่ที่ทำงานให้มานะคะ ครูแอล ครูแอลให้มานะคะ ตอนที่เราย้ายมา นี่ค่ะ ขอบคุณครูแอลนะคะ นี่เราใช้นิ้วเนาะ จะไม่ลงแบบแบบทั้งปากนะ เพราะว่ามันจะดูดุ เคยลงแล้ว มันจะดูดุ เราจะลงแบบ เบนๆเอานะ จริงๆมันเป็นสีออกแดงๆแบบเลือดหมูค่ะ แต่ในกล้องมันดูแบบ สว่าง ให้มันเข้มในอ่อนนอก มันเป็นสีเข้มนะ ใช้แปรงอันเล็กๆนะคะ แล้วก็ใต้ตาค่ะ อันนี้เฉดเฉียว เฉียวขึ้นไป เขาจะมีสองชั้นนะ เอาสีนี้ สีน้ำตาลเนาะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดู finish look นะคะว่าทำผมแต่งตัวแล้วเป็นแบบไหนค่ะสำหรับคลิปแต่งหน้านะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจนะคะ ฝากติดตามช่องด้วยค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ